There's a place I have found in the shade on the ground,
อันนี้ก็เป็นของขวัญนะคะจาก
far from
ดี จี Art Club นะคะ ส่งมาให้ได้ทดลองใช้ โอ้จริงๆเราก็ใช้อยู่แล้วเนาะ เนี่ยอันนี้จะเป็นดินสอนะคะ ดินสอสำหรับสเก็ตไกล มีโอเข้มสุดๆ สิบสี่ บี ค่ะนะคะ แล้วก็เป็นพู่กันแท้งนะคะ ยางลบแบบ kneadable นะคะ แล้วก็สีน้ำนะคะ สีน้ำมีสีส้มนะคะ green gray แล้วก็ yellow gray โทนสีน่าจะน่าสนใจ รุ่น Mission นะคะ แบรนด์นะคะ เป็นแบรนด์ Mijello นะคะ แล้วก็สีอันนี้มงโย พาสเทลนะคะ สีโทนพาสเทล รุ่น Nostalgia of Pastel จากมงโยนะคะ แล้วก็เป็น Sketchbook นะคะ หน้าปกนางเลิ้ง หน้าปกออกแบบโดยครูหลุยนะคะ หลุยสเก็ตช์ แล้วเดี๋ยวพอลองเสร็จแล้วจะเอามาให้ดูอีกทีนะคะ แต่เดี๋ยวใต้คลิปนี้จะลิงก์ให้ดูอันที่เคยรีวิวไปแล้วนะคะ ตามชมนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
Far from all worries and troubling sound.